เอ๊ะ สบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้ไหมทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมู
ครับ
แม่
กระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับผม
ขอขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวผมจะทำเองลงเป็นทิศให้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลยครับ
ทำเลย ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
โอ้ย นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ้ยคราบดำเว้ยนางน้อยนางน้อยมานี่เดี๋ยวนี้เร็วๆค่ะคุณผู้หญิงนี่โอ้แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย
น้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นน่ะเขาอยากทำงานกันตั้งเยอะแยะ
เร็วสิเช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ดเช็ดทำไม หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหมเช็ดก่อน
เจ๊ไปเซ่ โอ้ย
อย่ามาสำออยนะเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอ่ะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอ่ะแย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ
ซึมไว้ลาบระ
มีปัญญาซื้อรถอ่ะ ก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอ่ะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนให้บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด สี่จี นะคะคุณ
เออใส่ว่าจะบอกทิ้งกันไม่ทิ้งกัน
รับฟังวะไม่รับฟัง แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ตัวอย่าง
อินไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะ
ซีรีส์ เสียงระเทินไป
ไปเลยชิว คุณทัพพานิสัยไม่ดี เห็นกับตัวเล่
นอก ไอ้แซม
ความสามัคคีเป็นคุณสมบัติประจำตัวของคนไทยที่ได้อบรมสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษ โดยไม่ขาดสาย ทั้งนี้เพราะคนไทยทราบตระหนักว่า
ไม่ว่างคือเขา
หมู่คณะที่มีความสามัคคีแน่นแฟ้นสมบูรณ์ ย่อมมีกำลังกล้าแข็งทั้งในการคิดและการปฏิบัติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร